สวัสดีครับไงสวัสดี สวัสดี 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 สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวลักษ์ อินดี้นะครับ
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ขับรถดูดส้วม
โอ้โห
เหม็นเหม็น
<laughs> ไปกันเลย จักรยานเนี่ย